สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PT Reaction ซึ่งในวันนี้นะคะ เพลงที่เราจะมา React ก็คือเพลงของสาวๆ Kiss of Life นะคะ หรือว่า สาวๆ จูบชีวิตนั่นเองที่อาจจะเคยได้ยินคนไทยหลายๆ คนเรียกเนาะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า เรียกถูกเรียกผิดยังไงก็ขออภัยมาด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของ เพลงที่เราจะมา React ในวันนี้ก็คือเพลง Midas Touch นะคะ ซึ่งเท่าที่เราไปดูความหมายในส่วนของคำว่า Midas Touch เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการ เขาเรียกอะไรเหมือนเป็น ความหมายในแง่ของแบบ การเปรียบเทียบแล้วกันเนาะก็คือเหมือนแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะตีไปความหมายของลักษณะที่ว่า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็แบบดีทำอะไรก็แบบว่า สำเร็จหรือว่าแบบหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแบบว่าเจริญรุ่งเรืองใดๆก็คือนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดู MV กันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดู MV Midas Touch ของสาวๆ Kiss of Life เนาะก็ได้ ไปดูคร่าวๆแล้วก็เราก็เห็นผ่านแบบโซเชียลผ่านช่องทางต่างๆมาพอสมควรในส่วนของแบบ challenge ที่เขาทำกันออกมาอะไรเงี้ยค่ะก็ สมาชิกของสาวๆก็คือวง Kiss of Life จะมีทั้งหมด4คนเนาะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็จะมีใครบ้างอะที่แน่ๆก็คือมีสาวคนไทยของเรานะคะก็คือน้องนัตตี้นั่นเองนะคะแล้วก็มี จูลี่เนาะแล้วก็มีน้องฮานึนนะคะแล้วก็มีน้องเบลนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าสาวๆ Kiss of Life ทั้ง4คนในเพลง Midas Touch จะเป็นยังไงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการดู MV ของสาวๆ Kiss of Life แบบครั้งแรกเลยจริงๆเพลงก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ได้เข้าไปดู MV ของเขาแต่ว่าก็เคยได้ยินเพลงเขามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันแล้วก็อาจจะได้มีการแบบย้อนรอยไปดูเพลงของสาวๆอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะซึ่งก็อย่างที่แบบทุกคนรู้ใช่ไหมด้วยความที่แบบเราเห็นน้องนัตตี้กันมาแบบว่าตั้งแต่แบบ เด็กๆตั้งแต่แบบ เด็กแบบเด็กเลยอ่ะนั่นแหละน้องก็แบบว่าโหสู้ชีวิตสุดๆแล้วแบบในที่สุดวันนี้ก็มาถึงน้องแบบว่าชายน้องโตแบบเป็นสาวแล้วทุกคนก็คือ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวนัตตี้มากๆนะคะคนไทยของเรา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า Midas Touch ของสาวๆ Kiss of Life จะเป็นยังไงนะคะ อุ้ยมี vibe อื้อหือ มีไว้ความแบบอินเตอร์
Baby, count 10, that's all I need. 단숨에 빠져들어.
อู้สวยมาก จูลี่ จูลี่
Take time, ain't got no time.
อื้อหือ อื้อหือมันแบบแซ่บ โอ้ยตาย โอ้ยตายนะตี้
Hey, baby, I've been watching.
โอ้
널 풀어
อันนี้น้องเบลใช่ไหม
달콤한
ความนกยูงใดๆ อุ๊ย
Baby, I'm so toxic. 위험할수록 재밌 잖 아.
น้องเล็กของเรานะคะ น้องฮานึน
온몸이
โอ้
원해 넌 나 뿐인 아찔한 lovesick 밤새 나 알게 돼.
โห
I want you with a single touch, boy. 도망쳐봐 어차피 날 벗어날 수 없어. When I touch you, kiss you,
อื้อหื
you're gone.
อ MV แบบมีความแบบ ศิลปะกรีกโรมันใดๆ
Touch ya, kiss ya, watch out.
อลังนะ
변해버린 눈빛. You see I got the Midas touch.
คอสตูม แบบ
I really wanna stay all day with you.
สุด
You know what we going through. 찾아봐 떨리는 이유. 몸부림칠수록 getting deeper. 손짓 한 번으로 making you weaker and weaker. Baby, I'm so toxic. 위험할수록 재밌잖아.
ตาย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  มันแบบ อื้อหืออารูอาราไปหมดเลย อุ๊ย อุ๊ย น้องฮานึนแบบมีความแบบหมวยตาเฉี่ยวแบบ อู้ ชุดแต่ละชุดคือแบบความ glitter ความแบบ โอ้
순간 변해버린 눈빛. You see I got the Midas touch. Got a sugar coat me 생각은 다르
ไปค่ะ ไปค่ะนัตตี้
My love's a game I play with that 너도 원한다면 Looking like a kitty cat, but 아무도 감당
โอ้ยเสียงจูลี่คือแบบ
Once I count down, so you're not.
โอ้โห เบล เบล
Touch ya, kiss ya, you're gone, realize. But if I touch ya, kiss ya, watch out. 순간 변해버린 눈빛. You see I got the Midas touch. 빠져드는 손짓. You see I got the Midas touch.
เออ แบบ จิกสุดๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ MV MidasTouch ของสาวๆ Kiss of Life ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็น MV ที่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความฮารุฮาราสูงมาก <laughs> แล้วก็มีไวของความอินเตอร์พอสมควรนะคะทุกคน เพราะว่าเปิดมานี่ก็คือแบบตัวละครหลักของเราก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ ชายหนุ่มคนนั้นที่แบบว่ามาตกหลุมรักสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นั่นแหละเรียกได้ว่าเป็น MV ที่ ค่อนข้างที่จะแบบ เน้นความ หรูหราความแบบฉูดฉาดของสีของฉากต่างๆเนาะมีทั้งแบบ ช็อตที่เป็น เหมือนอารมณ์เหมือนพระราชวังอะไรเงี้ยแบบยุคกรีกโรมัน แบบนกยูงอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบ เล่นกับแสงเล่นกับ glitter ต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของ costume นะคะก็คือดีมากๆ costume ต่างๆเอย makeup ต่างๆเอยคือแบบมันเลิศอะทุกคนคือเป็นชุดที่แบบ ใส่แล้วแบบว่าขึ้นใส่แล้วแบบสวยแซ่บทุกคนแล้วแบบว่ามันมีความแบบ shine ออกมาในตัวของสาวๆแต่ละคนนะคะแล้วก็ในส่วนของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในส่วนของแบบว่า ฉากหรือว่าในส่วนของแบบชุด มันไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันดูแบบแพงดูหรูหราดูแบบว่า ดูสวยแซ่บดูแบบ เหมือนส่งเสริมสาวๆมากๆในส่วนของแบบทั้งชุดแล้วก็ทั้งตัว background หรือว่าตัวฉากต่างๆของ MV นะคะแล้วก็ในส่วนของแบบ การร้องการแรปการเต้นนี่คือแบบ คือมันมีความแซ่บมากๆสำหรับแบบว่าท่อนฮุกคือติดหู แล้วเราก็จะกลับไปฟังอีกนะคะเพราะว่าที่ผ่านๆมาคือด้วยความที่พอดูแค่ challenge มันก็จะมีตัดฉากแค่มันตัดท่อนที่มันเป็นแบบท่อนฮุกท่อนอะไรที่มันเป็นท่อนจำเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการฟังเพลงแบบเต็มๆครั้งแรกพร้อมกับการดู MV นะคะก็คือโดนตกไปเต็มๆโดยเฉพาะ สาวไทยของเรานะคะน้องนัตตี้ก็คือมีความแซ่บมากลูกโตแบบ จากที่แบบเห็นตั้งแต่แบบเด็กตัวน้อยๆตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็นสาวแล้วทุกคนเป็นสาวแล้วแบบสวยมากแล้วคือมีความแบบเท่มากๆนะคะทุกคนแบบมี character ที่แบบว่าแตกต่างกันแบบสุดๆไปเลยแล้วแบบเป็น4คนที่ดูลงตัวมากๆเนาะแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น วง Girl Group Generation ใหม่ที่ น่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นวงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ มีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเองสูงมากอะคือโอเคในส่วนของแบบว่าสไตล์เพลงหรือว่าในส่วนของแบบ character ของวงเขาอาจจะปูมาให้เป็นในลักษณะนี้แต่ว่าทุกคนก็คือมีความแบบเซ็กซี่มีความแบบ shine มีความแบบ แซ่บออกมา ให้ทุกคนได้แบบ รับรู้ถึงความแบบ ตัวลูก Gen 5อะไรเงี้ยนั่นแหละก็ยังไงอะฝากติดตามน้องๆ KISS of Life กันด้วยนะคะก็ในวงมีสาวๆคนไทยนะคะของเราด้วยนะคะก็คือไปติดตามกันได้นะคะน้องนัตตี้ของเรานั่นเองแล้วก็ฝากติดตามสาวๆทั้ง4คนของ KISS of Life ด้วยน้องๆแบบน่ารักมากๆแล้วก็สวยแซ่บทุกคน เสียงเพราะนะคะเต้นเก่งนะคะแรปเก่งมากชอบการแรปของจูลี่มากมีความอินเตอร์สุดๆนะคะแล้วก็ในส่วนของแบบ เบลเองก็คืออาจจะเน้นไปทางแบบเป็น vocal เนาะก็คือเสียงร้องก็ นั่นแหละค่ะ vocal ดีสุดๆ แล้วก็ในส่วนของน้องเล็กของเราน้องฮานุนก็คือ ชอบหน้าน้องมากเลยอะแบบเขาเรียกอะไรมีความตาเฉี่ยวนิดๆมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตาอาหมวยอะเออตาอาหมวยแต่ว่ามันมีความแบบหมวยแบบอินเตอร์อะเออนั่นแหละก็คือมันดีมากแล้วน้องนัตตี้ก็คือมีความแบบแซ่บตัวลูก Gen 5นั่นแหละค่ะทุกคนยังไงฝากติดตามสาวๆ KISS of Life ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ใครมีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ สามารถแนะนำได้เนาะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย